โย่สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบผมนัทโยในเกม Durango เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เห็นนะครับว่าตัวละครผมใส่ชุด แบบว่าเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นนะครับ จากที่ตอนแรกเป็นชุดแบบว่าหาวัตถุดิบอะไรมาได้ก็ทำกันไม่ว่าจะเป็นชุดหนังชุดเปลือกไม้ นี่ตอนนี้ครับดูชุด อ่ะหลุดจากการเต้นครับโอ้เต้นเซ็กซี่ วันนี้ก็จะมาสอนทำชุดนะครับ แล้วก็มาพูดถึงระบบเกมที่เพิ่มมากขึ้น หลังจากที่เราเล่นไปเรื่อยๆเลเวลเราสูงขึ้นนะครับ เราก็จะทำอะไรได้มากขึ้นนั่นเอง ก็มาดูกันเลยครับ วันนี้ผมจะมา ทำชุดอันนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกัน ก็คือชุดออกล่าครับชุด Hunter Hunting Coat มันก็จะมี บอกนะครับว่าต้องใช้ Material อะไรบ้าง ก็จะมี Small Horn Fabric Thread อันนี้น่าจะอ่านว่า Thread นะถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นด้ายครับผม แล้วก็ Dry Leather แล้วก็เข็มเลเวลสิบ ซึ่งหลังๆเนี่ย การจะทำชุดอะไรเราก็ต้องมีเลเวลที่สูงขึ้น เพราะว่าต้องไปดูที่ skill ก่อนครับผม เกมนี้เราจะเล่นไปคนเดียวทุกสายไม่ได้ เพราะว่าเรามีค่า เอช พี ที่ skill point เนี่ยครับ เอาไว้อัพไม่พอ เราอาจจะต้องเลือกสายหน่อย นะครับ อย่างผมก็จะเล่นสาย ตัดชุดเต็มที่ แล้วก็ building ได้นิดหน่อย จริงๆ building นี่ผมว่าเล่นเสริมๆไปได้ทุกทุกทุกคนแหละครับผม แต่อาจจะต้องเลือกแบบว่า สายหนึ่งทำกับข้าว สายหนึ่งเน้นทำ weapon craft นะครับทำอาวุธ ซึ่งผมเล่นกับเพื่อนสองคน ผมก็เลยเลือกที่จะทำชุดครับผม ก็ ช่วงแรกๆนะครับ มันจะมีบอกอยู่ว่า นี่ เราจะทำเป็นชุดใบไม้ ชุด ที่เป็นฟาง แล้วก็เป็นชุดหนังนะครับ เลื่อนขั้นมาแล้วก็เป็น bark armor ก็คือเป็นชุดไม้ เนี่ยมันก็จะมีบอกอยู่ว่าต้องเลเวลเท่าไหร่ อย่างชุดไม้นี่รู้สึกจะเลเวลเก้าถึงจะเริ่ม craft ได้นะครับผม มันก็จะมีบอกด้านซ้ายอีกว่าเป็น beginner outfit ก็คือเป็นชุดเริ่มต้น แต่พอเราเล่นไปเลเวลเยอะๆครับผม มันก็จะเริ่มมีชุดที่มากขึ้น นี่ แล้วก็มีแบบทำกระเป๋าเพิ่มได้ด้วยเพื่อขยาย ตัวผมยังเต้นไม่หยุดเลยนะครับเห็นไหม <laughs> อ่านี่เป็น casual นะครับผม ก็คือเหมือนชุดใส่ ทั่วไป นี่ชุด hunting เราเป็นสายล่าครับ ถ้าผมจำไม่ผิดจะได้มาตอนเลเวลสิบสามมั้ง หรือสิบสองผมไม่แน่ใจนะครับ และขั้นต่อไปก็คือถ้า craft เราเลเวลสิบหกเราก็จะทำชุด กันกันหนาวได้นะครับ Cold Protection เอาไว้ลุยด่าน หิมะ ไม่งั้นเราไปแล้วมันจะหนาวแล้วค่าความเหนื่อย หรือไอ้ที่ผมเรียกว่าค่าความเครียดอันนี้มันจะพุ่งสูง โอเค ก็ จะเริ่ม craft นะครับ ก็จะมี อ่าชุด เราดูเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปล่าวัตถุดิบทีละอย่างเลยครับ อันนี้มี small horn fabric treat dilator ไป อันนี้เรามีหญ้ามีได้อยู่แล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาไปหาของแต่ละอย่างกัน ก็เริ่มจาก ขี่หมาไปเลยครับ อันนี้ก็ใกล้จะปิด closed beta แล้วนะฮะ วันที่สามจะหมด แล้วเปิดจริงเมื่อไหร่เขายังไม่ประกาศต้องรอกันไปนะครับผม นี่ผมก็จะวิ่งไปที่ท่าเรือครับ ท่าเรือที่ใกล้ที่สุด หมาป่านี่จับได้จากแมปน้ำแข็งนะครับ นี่อ่ะ คนนี้ก็เอาเป็นชุด Hunter แล้วกันชุด Hunting Coat ผมแนะนำว่า ถ้า มาถึง สิบหก นี้ได้ก็ไปแมปนี้ดีกว่าครับ อะโวคาโด วาซอนะครับผม เนี่ยไอ ของที่เราจะไปหากันมันจะอยู่ด้านด้านซ้ายอะที่มันเป็นแบบเหมือนเป็นต้นไม้อะเพราะว่าเราต้องการไอ ไฟเบอร์ นะครับไฟเบอร์มาเพื่อทำด้ายทำ fabric นะรอโหลดกันหน่อย เอาเอา ขี่ก่อนขี่ม้าก่อน ลงทะเลครับ อ้อยอ้อยอ้อยวิ่งขึ้นไปเร็ว โอเค ก็ก่อนอื่นครับ อ่าไฟเบอร์เราสามารถหาได้จาก map นี้แหละ map level สิบเมื่อกี้ข้างๆกันก็มีนะครับ แต่ว่าเราต้องอัพ skill นี้ด้วยนะ เผื่อใครยังไม่รู้ อยู่ใน Gather ครับ อันนี้เป็น skill พื้นฐานที่ทุกคน ต้องมีอยู่แล้วเป็น skill ไว้หาของ นี่ครับ เราต้องอัพไฟเบอร์ก่อน นี่จะได้ตอนประมาณเลเวลเก้าเลเวลสิบมั้งครับ ไปครับเดี๋ยวเราก็ไปหากัน ไฟเบอร์ อันนี้ผม จริงๆตาม map นี่นะครับ ถ้าเราเปิด map ครบ มันก็จะมีเป็นเหมือนสัญลักษณ์บอกอยู่ว่า ตรงนั้นจะมี monster อะไร แล้วก็ เป็นแหล่งของอะไร อันนี้มันจะมีเป็นใบไม้ นั่นก็คือทุ่งหญ้าไฟเบอร์ที่เราจะไปหากันครับ และที่ที่ผมพามาเนี่ยแบบว่า ง่ายเลย นี่ไง ไฟเบอร์จะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะเป็นหญ้าขาวๆ แล้วจะเขียนว่า flax นี่แหละคือไฟเบอร์ครับ เฮ้ย ผมลืม ผมลืมเอาเนื้อมากินครับ เพราะว่าการเก็บของเนี่ยมันจะทำให้เรา เสียค่าสตามิน่านะครับ แต่ไม่เป็นไรผมหาไว้สักพักเยอะเหมือนกัน อันนี้มาหาให้ดูว่ามันหาได้จากไหน แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราจะไปล่าอีกตัวหนึ่งครับ แล้วก็ของอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องใช้ ก็คือ อ่ะเราไปดูที่เอา small horn ครับ small horn ถ้าเอาแบบหาง่ายๆเลยนะ หาได้จากไอตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมพาไป อยู่ในทุ่งไฟเบอร์นั่นแหละ เดี๋ยวดูชื่อมัน มันจะได้จากสเตโกซอรัสตัวหนึ่งครับ อยู่อีก map หนึ่ง แล้วก็ไอตัวนี้ครับ เหมือนอะไรเนี่ย ยัง อี โอ โพ รัสมันตีผมละ แต่ตรงนี้ต้องระวังนะครับ มันมีแม่มันอยู่ตัวหนึ่ง โอ้โหย ด่าผมหัก <laughs> ยืนบวก skill ต่อยเตะเนี่ยแหละอ่ะ ลมสองครับ แล้วไม่มีมีดจะหันได้ไหม แต่เนี่ยมันแค่เลเวลเก้าเองเห็นป่ะ เราเลยสู้สบายครับ กระแทกมันกี่ตัววะเนี่ย ชกมัน อืม ตายสักทีดิ นะได้ละถอยมัน เหลืออีกสองตัว เดี๋ยวแม่ตัวแม่มันต้องมาแน่เลยครับ ตัวแม่มันโหดมากเลเวลสี่หก นี่ไงมันมาอีกแล้ว โอ้โหย นี่ไงแม่มันมาแล้ว เพนก่อน โอ้ยนี่ไง เลยไม่ได้ล่า ไม่ได้แล่เลยนะครับผม ผมต้อง คราฟอาวุธก่อน อยู่ไหนวะอาวุธ อาวุธ มันจะวิ่งมาไหมเนี่ย พลาดครับ กลายเป็นรังของมัน อ่ะ ดาบผมหัก ทำดาบใหม่ก่อน ทำเป็นมีดก่อนนะครับ ง่ายๆ เฮ้ย อย่าใช้ได้ดิเปลือง ใช้นี่ก็พอ โอเค ใส่มีดยัง โอ้ยโอ้ยโอ้ยมัน มันเสียงมันแปลกๆ แสดงว่ามันจะโจมตีเราครับ อยู่ไหนอะไอศพตัวเมื่อกี้ โอ้ย drop แต่เนื้ออีก เนี่ยครับไอตัวเนี้ยจะ drop เขาเดี๋ยวผมต้องล่าให้ได้ให้สำเร็จ มีมีดแล้วไม่เป็นไร อ่ะ ส่วนสายอาวุธนี้ผมไม่ได้สร้างเลยครับต้องรอให้เพื่อนผม craft ให้อย่างเดียว แทงมันแทงมัน สเต็ป แต่พวกการต่อสู้นี่นะครับ เมื่อเราเล่นไปสักพักแล้วเราก็ up skill ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เราพิ้วด้วยอัตโนมัติเพราะว่าเกมนี้มันกึ่งๆอยู่แล้ว เหมือนแบบกึ่ง auto ครับเราสามารถวิ่งหลบได้อะไรนิดหน่อยโอ้ไม่ drop เขาอีกแล้ว ต้องหาเขาสองอันนะฮะ อืม ข้อดีของอาวุธมือเดียวคือมันจะ cooldown เร็วครับมันจะโจมตีถี่แต่ว่า มันจะเบา ตอนนั้นผมลองดาบสองมือแล้วแรงมากครับ อืม ฟาดไป โอ้ เขาล่ะ โอ้โหไม่ drop เขาเลย โมโหแล้ว ดาบสองมือใกล้พังก็ไม่เป็นไรครับ เราจะเอาดาบสองมือไปสู้ให้ดู ว่าความแรงมันเป็นยังไง นะฮะไม่คลิ ทำไมดูไม่ค่อยแรงเลยมันต้องคลินะครับคลิที่เป็นร้อย เออใช้ท่าไม้ตายด้วยแบช นี่ไงสามร้อยห้าสิบกว่าจริงๆฟันทีเดียวแบชทีเดียวตายเลยนะเนี่ย เขาเขาไม่ drop อีกแล้ว <laughs> เอ้ยเหลืออีกตัวหนึ่ง ทราบแบทมันทีเดียวขอ critical นะ โอ้โหร้อยเจ็ดสิบหกครับไม่คลิ อือหือเรียบร้อยครับ drop ไหม เขาล่ะ เฮ้ยไม่ drop เขาอีกแล้วครับผม ทำไมไม่ขึ้นอ่ะตัวนี้ตายแบบแน่อะไรไม่ได้เลยฮะ แล้วมันก็หมดแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าตัวเนี้ย drop เขาเดี๋ยวผมจะรอจนกว่าจะได้เขานะครับแล้วเราจะกลับไป craft กัน เพราะว่าวัตถุดิบที่เราต้องใช้อ่ะหาได้จากตรงนี้อ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ dry leather dry leather ก็คือหนังสัตว์แหละครับเราก็ล่าหนังจากไอตัวไอตัวนี้มาก็ได้หรือตัวไหนก็ได้ นะฮะ ลองบวกตัวแม่มันหน่อยดีไหม นี่แน่เก๋าดีนักใช่ไหมเลเวลเยอะใช่ไหมตั้งรับก่อน โอ้โหเข้าสี่โดนทีร้อยยี่สิบเอ็ด ขอแบสสักทีโอ้เลือดแปดพันครับ เข้ายี่สิบสองพอเลยครับวิ่งออกมา วิ่งออกมาเร็วหนีเร็ว เดี๋ยวตายไม่อยากตายกับฐาน วิ่งออกมาวิ่งออกมาลูกโอ้ย <laughs> โหดมาก ตัวอีแม่มัน โอเคครับผมหลังจากที่เราได้วัตถุดิบ มาครบแล้วนะครับเราก็มาเริ่มกันดีกว่าในการสร้างชุดนะครับ ก่อนอื่น ก่อนอื่นไอ้พวกด้ายพวก fabric นะครับผมที่เขาต้องการอยู่อันนี้ใช่ไหมดูในชื่อนี้ครับจำไม่ได้ก็เปิดเข้ามาดู มี fabric กับด้าย ตรงนี้มันต้องมีต้องสร้างอันนี้ขึ้นมาก่อนครับผม small room ซึ่งได้จากการ อ่าอันนี้ skill นะครับ coaching ใช่ป่าวะ เอ้ยไม่ใช่ กดผิดกดผิดกดผิด มันอยู่ในนี้ครับผม อยู่ใน building ใช่ไหม พวกเฟอร์นิเจอร์ อ่า working furniture ครับนี่ small room อยู่ไหน small drying small room จริงๆสองอันนี้ต้องทำหมดเลยนะ small drying rack กับ small room นะครับอันนี้ไว้ตากหนัง เพราะมันมีวัตถุดิบชิ้นหนึ่งต้องใช้ พอเราอัพอันนี้ซึ่งน่าจะได้ตอนประมาณเลเวลสิบ อ่ะแล้วเราก็สามารถสร้างขึ้นมาได้ครับ small room ก็หาวัตถุดิบกันขึ้นมา แต่พอเรามีแล้วนี่ครับมันก็จะมีสร้างด้าย ด้ายก็จะใช้ไฟเบอร์ที่เราหามาเนี่ยครับ โอ้โหใช้มีดขนาดนี้เลยเหรอ ใช้ดาบเลยเหรอ ไม่ดีนะครับแบบนี้ มันจะทำให้อาวุธเราพังเร็วครับ อ่ะ แล้วการสร้าง fabric ต่อนี่ fabric ก็จะใช้ด้ายสี่อันครับผม ปั๊บ yes อ่ะ ได้แล้วตอนนี้ชุดของเราก็จะ ขาดอะไรบ้าง นี่มีเขาเมื่อกี้เราล่าเขามาได้นะครับแล้วก็ใช้ด้ายอีกสี่อัน dry leather dry leather จะไม่ใช่หนังธรรมดาครับก่อนอื่นเราก็ต้องเอา ก่อนอื่นเราต้องมีไอ้ rack เนี่ยครับ small dyeing dyeing rack นะครับ แล้วเราก็เอาเนื้อเอ้ยเอาหนัง นี่ครับหนังของสัตว์อะไรก็ได้ อ่ะเอามาหนึ่งอันแล้วก็ใช้ เข้าแหลกแหลกครับผมแล้วก็เอามาหนังมาตาก นี่ ตากแห้งไป อ่า มันก็จะเอาหนังมาวางอยู่ แล้วเราก็ต้องรอเวลาครับ ห้านาที ซึ่ง ผมมีเตรียมไว้แล้ว ฮ่าฮ่า แน่นอนครับ ทำคลิปเราต้องเตรียมไว้ ชื่อของมันก็จะเป็นมี dry ขึ้นมาข้างหน้านะครับผม นี่ผมมีสองอัน มันต้องใช้สองชิ้น ปุ๊บ แล้วก็มีด้าย ได้มีสามอันเองว่ะ ต้องเอาไว้นั่นไปคราฟเพิ่มครับผม เข้าไปเช็คอีกทีว่าทำได้หรือยัง ยังนะครับผม ยังขาดได้หนึ่งอัน แต่เรามี fabric อยู่ เอ้ย เรามีไฟเบอร์อยู่ เราก็จัดไปฮะ นี่ไฟเบอร์จัดไป อ่า คราวนี้เราก็สร้างได้แล้ว แล้วก็ นี่ครับผม แต่ถ้าใครไม่มีเข็ม needle นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ต้องใช้ ก็สามารถสร้างได้เหมือนกัน จะใช้เป็นพวก กิ่งไม้อะครับผม กิ่งไม้ หรือว่าจะเป็น เอ่อ อันไหนวะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีเปล่าในคลัง จะมาคราฟให้ดูนะครับ เนี่ย bone stick ก็ได้ แต่เรามีเปล่า เราไม่น่าจะ up skill เอาไว้ มีไหมกิ่งไม้ กิ่งไม้ โอ้โห ไม่มีกิ่งไม้เลย มีไหม ไม่มีกิ่งไม้ครับผม แต่ว่าเรามีเข็มอยู่แล้วไง เราก็จัดการเลย ชึบ สร้างชุดครับผม อ่า อุปกรณ์ครบเราก็คราฟได้เลย มันจะวิ่งไปที่โต๊ะทำงานของเรานะครับ เราก็ใส่ไป เขาสองอัน fabric fill automatic เลยก็ได้ครับผม นี่ success rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะได้ชุด เลเวล สิบสอง มาครับ ชึบชึบชึบเสร็จเรียบร้อย Hunting Coat ครับผม ได้มาก็ลองใส่ดูปึ๊บ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ จริงๆมันอยู่ที่แล้วแต่หนังด้วยนะ สีมันจะไม่เหมือนกันเห็นไหม ของผมจะสีแบบบางกว่า ไอชุดใหม่จะเป็นสีอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเราไปหาหนังจากไอตัว raptor ครับผม raptor ที่มันหลากสีอ่ะ หาพวกเขียวๆมาทำมันก็จะกลายเป็นชุดเขียวอะไรอย่างนี้ครับ เกมนี้แบบว่าค่อนข้างหลากหลายมาก จะไม่มีคนใส่ชุดซ้ำกันสีเดียวกันเด็ดขาดนะ อยู่ที่อุปกรณ์ โอเค อ่า และนอกจากนั้นนะครับ เมื่อเราสร้างชุดได้เสร็จ จริงๆเราสามารถสร้างกระเป๋าขยายเข้าไปได้นะครับผม นี่ใช้ได้สี่อัน Fabric Shape เดี๋ยวผมจะขยายกระเป๋าให้ดู เพราะว่าชุดเนี่ยมันจะทำให้ถ้าเราขยายกระเป๋าเราจะเก็บของได้มากขึ้นด้วยครับ อันนี้ผมเก็บได้เก้าสิบหกใช่ไหม เพราะว่าชุดผมขยายกระเป๋าไปแล้วไง เนี่ยถ้าถอดออกจะเหลือเก้าสิบเอ็ดเห็นไหม ซึ่งการจะขยายกระเป๋าก็ต้องอัพ skill ด้วยนะครับ อยู่ใน clothing นั่นแหละ อืม clothing แล้วก็เอ่อหาเอา <laughs> อยู่ไหนวะ ขยายกระเป๋า นี่ไงนี่ไง attach pocket ประมาณนี้ครับสำหรับการสร้างชุด สร้างอะไร ก็อัพไปตามสายอะครับ มันจะมีบอกส่วนวัตถุดิบจะหาอะไรก็ค่อยๆหาไปครับ ผมต้องไปเปิด map เปิดอะไรไปลองฆ่าศัตรูลองฆ่ามอนดูว่าตัวนี้ drop อะไรนะครับ ต้องค่อยๆเล่นไป เราอยู่ในช่วง closed beta ครับ เดี๋ยวพอ Open Beta เมื่อไหร่เราจะแข็งแกร่งกันขึ้น หรือไม่ก็ลองถามเพื่อนๆในกลุ่ม Facebook ได้ครับ ให้คำแนะนำคอยบอกตลอด โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ คราวหน้าจะมาสร้างบ้านแล้วครับผม ผมเอา skill สร้างบ้านไปแล้ว อ่าตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย นี่คราวหน้าเราจะมาสร้างบ้านกัน หาวัตถุดิบตาเหลือกเลยฮะ